สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ กับหวยลาวนะคะ พี่น้องจ๋าหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะชุดสายวิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมตัวใหม่ของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูผลของวันที่ สิบสอง กันก่อนนะคะอ่าซึ่งสูตรนี้แอดก็ลงทางช่องนี้ อ่าครั้งแรกเนาะพี่พีจ๋าชุดสายวิ่งรูดนะคะ อ่ามาดูตัวเด่นที่แอดให้ไปแอดให้เด่นไปที่ศูนย์ สี่ แล้วก็หกรูดที่ศูนย์นะคะสำหรับผลที่ออกก็คือ เก้า สาม ศูนย์ สอง เก้า สอง นะคะเก้านี้มาบนมาล่างเลยสองบนล่างเลยนะคะแต่ว่าแอดให้วิ่งรูดที่ศูนย์เนาะให้เด่นที่ศูนย์ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ล่างของหกตัวก็คือเก้า สามแอดหลุดไปล่างของห้าตัวก็คือสาม ศูนย์ล่างของสี่ตัวก็คือศูนย์ สองบนก็คือสอง เก้า สองนะคะแอดสรุปทั้งหกตัวห้าตัวสี่ตัวนะคะสามตัวเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าอ่าล่างของหกตัวแอดหลุดไป ล่างของห้าตัวสาม ศูนย์วิ่งรูดที่สาม แอดมาในตัวกลับนะคะพี่ๆจ๋ามาในตัวกลับเนาะ อ่ะ มาในตัวกลับ ส่วนล่างของสี่ตัวก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สองมาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ มาตัวที่แอดเน้นส่วนบนเนาะสอง เก้า สองแอดหลุดไปนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทาง อ่าสูตรอื่นๆนะคะพี่ๆจ๋าช่องนี้แอดจะลง อ่า เฉพาะราเฉพาะลาวเนาะตอนนี้ก็ปรับอยู่นะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆหลายท่านอาจจะงงเนาะอ่าต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าทำให้งงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สิบสี่เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ อ่าไม่ชอบ สามารถผ่านได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาดูตาอ่ามาดูตัวเด่นกันเนาะสำหรับ ชุดสายวิ่งรูดนะคะมาดูตัวเด่นกันก่อน อ่าตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมีห้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะมีห้ามีหนึ่งมีเจ็ด แอดจะวิ่งรูดที่ห้านะคะแอดจะวิ่งรูดที่ห้า อ่ะมารูดที่ห้ากันนะคะ ห้าก็จะมีห้าศูนย์นะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นเนาะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ พี่ๆจ๋าเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ พี่ๆจ๋าคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะอ่ามาดูกันนะคะสำหรับแนวทางวิ่งรูดที่ห้านะคะ สายวิ่งสายรูดของเราเนาะ อ่าแอดก็จะเน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะคะอ่ะ อย่าลืมนะคะได้แนวทางแล้วเนาะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ